ตำหุง
ไปหาคูดมันป่าเบิดแล้วบ่อันน่ะ
ตำหุงพี่น้องตำหุง
โอ้คุณอามาบักอะไรได้ไหม
บ่แม่นมันจะคู่ประเภทนะหะบ่
เออแมน
ตายคักบาดนี้ประเภทมานี่
บ่ได้ปลูก
มึงเจ็บ
เพชร
นี่นี่นี่มันอันนี้โลดนี่เขาไปคุดเอานั่น
โลด
ใบเพชรเบิ่นว่าหยังอีเพชรเบิ่นคือว่าหยังซะ
โดนหมด
อีแม่มัน
เราคิดว่า เราคิดว่าเขาหันมุก มันอันนี้
บ่ขุดไผพาไปขุดแหลม
แลม
อีแหลมโลดบ่มีดอกผู้อื่น
เอาไปพาไปเที่ยว
นานบักไอ้ที่เฮ็ดก็บ่ต้องติ
ขุดมาหลายเติบ
ตายแล้วบัดนี้ประเภทมานี่
เราสิหัวหรือเราสิไห
หุงพี่น้องตำหุง
ยังแน่
อ้าว
มังนาวนี่สิใส่อีกมันผสมแล้วบ่ละมะกอกได้จ้ะมังนาวกันเอาเอามาสิเฮ็ด
สมพี่น้องที่สม
กินข้าวแล้ว
สม
ต่ำแล้ว
บ้า
สม
พงมาถือตาเล็กหน่อย
เอ อ
อ๋อก็มากินเก่าห้องบ่
พงไปถือตาเล็กหน่อยฉะนั้นฟันผืน
ครับ
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
ตำรวจ
มันก็เอื้องมันก็สิ้นอ่อนก็บ่แม่นวะ
จักมันเขาเว้ย
นี่นี่แต่มากระทิงแกกระเทิน
น่าไปจากที่เขาเนาะ
อืมอืมได้แล้วว้าว
ปีศาจ
อืม
ปีศาจหน้าดำ
ฮะฮะ
มาตรงด้วย
มาอะไร
ขอทางไปอยู่ไปเลย
ผมก็บอกคือแบบไปเต้นเลยอืม
ตาโทรหมอนี่มันกินผักได้แฮะหมอนี่ฮึ
โคตรโดดเลย
ปีศาจที่ซุนมา
มาแล้ว
นั่นคือหมอคือ
ให้มา
นี่ออกไปอยู่
อันใหญ่
แล้วก็ออก
อยากออกแล้วพ่อ
เอาเอา
เขาเจ้าหยุดลังตัวได้เขาเจ้าก่อนเขาเจ้าก็เลย
กินกินกิน
จะมาเอาไปเนี่ย
ฝึกหาเมื่อ
เพื่อใจเพื่อย่านย่านนั้นเพชร
ผู้ร้านร้านเพชรเนาะ
เจ้า
อย่าลูกเพชรพ่อให้ลูก
เออ
นั่นลูกเพชรเนาะ
กิน
เออ
ก่อนอีดำก็ยังบ่พอเป็นผู้ก่อนจะปากตัวเองยังบ่หอด
เจ็บบ่ ฮะ อืม
นี่เอาอยู่อันนี่
วันท่าน
อืมเดี๋ยวทราบเดี๋ยวทราบอันนี้เป็นตอนมักเล่น
นี่นี่นี่ นี่
มักเล่น
โอเค
มันเป็นไก่ยังต้องตอนแล้วก็แบบยอมเด้อลูกเด้อ
นอกเว้ยค่ะ
ไก่พัดมันบ่อัน
อ่ะ
โอ้มาสิ่งนี่คือไก่พัดอะไรเหรอ
หยำดี
เอาไปน้ำมันครับไปน้ำมันไก่พี่อยู่อยู่นอกอายุครับพี่
สิ่งกับแบบสิ่งไก่พัด
บ่คืออัน
นาตึก
ไม่แก่
บ่คือไก่ชุบเพชรมาเมื่อไร
นะ
เออเออชวนอ้ายไว้เนี่ย
ก็กระดูกเป็นคู่ผิว
ไปเลย
บ่ให้นักหยากิน
อืม
กินได้คนขมวน
เออ เออ
ใช่ปะ
เออ
โอเคมาตี
ยกป้อยกป้อ
โอเคเลย
โอเค
เยี่ยม
อืม
Thank you
เยี่ย
Thank you very good
ก็โอเค โอเค
โอเคโอเค
อยากกินข้าวแห้งอะไรเนี่ยไงมาแต่ยำมืดไงเจ้าก็รู้เต้นในผักตัวเองอืมอยากข้าวแห้งอะไรเนี่ยไป
งานงานจะกินก็มา
กินเอออืม
กินทำไมพญายจำคง
อยากกินตัวไหน
อืม
อยากจำน้ำคิ้วฮะ
อืม
อยากกินผักบ่
เพชรมันได้ให้จับ
ว่ากินเขา
แค่เป็นคนเรื่องเขามันมันเพียงแค่นี้หันเนาะ
ก็บอกหนึ่งคือ
อืม
ห่วย
เราคงอ่ะ
เอาเฮ็ดกินจะดึก
อืม
เคินยังเลิศเคินกันเลย
เบิ้งลองซื้อมาดูอืม
ให้เรากินเนาะ
น้ำพริกน้ำมาเศร้านึงเลยค่ะ
แล้วอันนี้แหละ
เบิดบ่ คือว่ามีแต่นอนแก่
แม่
โอ้ยกินเสร็จตั้มมังยุ่มแน่
โอ้มังย่อมก็ตำกินเลย
อืมแล้วแล้วแล้วเราก็ต้องหุงในปักตอนได้หนึ่ง
แม่ไม่ก็กินเลยแล้วมันเล่นไม่เอานี่
มันแล้วเขาเอ้า
เปรี้ยวมังเอิญของเขา
นี่ก็มาเล่นเขา
เรื่องของเอิญ
มาเล่นเขามาเล่นเขาอันนี้
อืมกินเหรอข้าวแน่นอน
อืม
อืมเอาเร็วกินเลย
ๆอืมลอง
เอาสนิ้ว
อืมอืมมันนี่เห็ดอะ
อืมก่อเด็กหน่อยก็บ่หมดนี่
ไอ้
นี่ก็น่ายเป็นแล้วนอนบุรุษตามเพื่อน
ไอ้
เป็นต้นมาเพิ่น
ไอ้ ไอ้
เอาสิเพิ่นน่ะ
ไอ้
แต่เมื่อเฮ็ดกินเพื่อนลุงเพชรก็บ่มื้ออะ
แซ่บ อยู่ไม่แนวกินเอาไปอยู่โลเล่มัน
ไม่เศร้าเลยล่ะไม่เศร้ากินเลย
จานแนวหากินง่าย
แม่ไปแบบว้าวว้าวที่มันเล่นเลยครับ
เซาะหมักหุ้งกับเปลือกมันก็ยังบ่มืด
ภาษาเป็นคนช้า
มันคงเหลือ
บุกแห้ง
มันเป็นบุ๊ก
บวงครับ
แม่กินหมดเล่น
ใครอยากกินมักเล่นอีก
ไม่มี
เดินเดียวมาเขียนเดินมักเล่นแดง
อย่าเซ็ตตัวเองเด้อเอาก็ไปตบเสือสองโตวหนึ่ง
เฮ็ดให้ตัวเองในลายมีอาบน้ำบ่
กูผ่านอยากตบมันเสือได้กูกระดิกเสือกูเองยังบ่ได้สู่โต ลูกเทละโตกระทบเทละโตหนาวแฮะมันแต่บอดจักอะไร
หางูออกมา
อืมขาหัวแล้วเขาเสียมาเรียกเขาชื่อขาหัว
โตกับผ้าออกมาอีหยัง
เฮ็ดอีหยังก็ทาง
ไม่เลยอ่ะ
อยู่เฮ็ด
ไม่เลย
เขาหันแต่ว่า
อยู่มัดมือน้ำเพิ่นก็เป็นอีหยังอยากก็กินข้าวบ่เป็นเพิ่นบ่ให้กิน